เด็กๆ วันนี้พบกันในหมวดภาษานะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ครูเก๋จะมานำเสนอกิจกรรมการผสมคำค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมีสระค่ะเด็กๆ แล้วก็มีพยัญชนะค่ะลูก เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มผสมคำกันเลยนะคะเด็กๆมาดูสระตัวแรกเลยค่ะ สระอะไรคะ สระเอาค่ะเด็กๆ สระเอา เราจะใส่พยัญชนะลงไปค่ะ ทอเอาเทา ทอเอาเทา เทาอย่างเช่นอะไรคะ สีเทาใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ สีเทาตัวต่อไปละคะลูก อ่านว่า ดอเอาเดา ดอเอาเดา เอเดา เช่นการคาดการณ์การคาดเดาค่ะเด็กๆนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปตลาด พรุ่งนี้ฝนจะตก อันนี้คือการคาดเดาค่ะเด็กๆตัวต่อไปละคะ กอเอาเกา กอเอาเกา ทำไมต้องเกาล่ะคะเด็กๆ เพราะว่าเราคันใช่ไหมเราก็เลยเกา เกาเลยค่ะเด็กๆ เกาครูเก๋คันก็เลยเกาค่ะเรามาดูสระต่อไปกันค่ะเด็กๆ สระอำสระอำคำแรกเลยค่ะ อะไรคะ อ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆลองผสมสิลูก กอำกำ กอำกำอย่างเช่นอะไรคะกำมือใช่ไหมคะกำไรนะคะต่อไปค่ะ อะไรคะ ดออำดำ ดออำดำอย่างเช่นสีดำค่ะเด็กๆนะคะ ต่อไปค่ะ ทออำทำ ทออำทำอย่างเช่นเด็กๆทำกันบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงานนะคะ ครูเก๋นะคะจะให้เด็กๆช่วยครูเก๋สร้างคำค่ะเด็กๆเราจะสร้างคำว่า ดำ ดำค่ะ นี่ค่ะดำ ดำเลย ต่อไปค่ะเราจะสร้างคำว่า เกา เกา นี่ค่ะ กอเอาเกา ต่อไปเราจะสร้างคำว่าอะไรคะเด็กๆ เราจะสร้างคำว่าทำค่ะเด็กๆทำ ทออำทำ ต่อไปเราจะสร้างคำว่าอะไรคะ ดอเอาเดาดอเอาเดานะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆครูเก๋จะเป็นคน อ่านแล้วให้เด็กๆเป็นคนสร้างดีไหมคะ ครูเก๋จะสร้างคำว่า เด็กๆลองอ่านสิคะลูกอ่านว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะคำว่า เดาดอเอาเดา เด็กๆลองอ่านสิคะอ่านว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะกออำกำ เราลองสลับดูนะคะเด็กๆ อ่านสิลูกกออำกำ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะทอเอาเทา วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะก็เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้วิธี การผสมคำนะคะ โดยมีสระและพยัญชนะที่รวมกันนะคะเราก็ได้สะสมคำศัพท์เพิ่มเติมไปด้วยนะคะลูก ค่ะเด็กๆลองไปเขียนลงในกระดาษนะคะ แล้วลองปฏิบัติดูนะคะลูก ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ